ก็ขอแสดงความดีใจนะครับผมกับเจ้าหนูดาวรุ่งนะครับผมอย่างอเลฮานโด การ์นาโชนะครับผมก็ถือว่ามีข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับผมกลับมาซ้อมได้นะครับผมไม่นานนะฮะก็ได้ต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับผมจนถึงปี 2028 นะฮะแล้วก็เมื่อวานนะครับผมก็มีข่าวดีของการ์นาโชออกมาอีกหนึ่งข่าวนะครับผมซึ่งเป็นทางแฟนสาวนะฮะออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมเธอได้ตั้งครรภ์แล้วนะครับผมก็เป็นเจ้าหนูการ์นาโชนะครับผมกำลังจะมีลูกแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะมีเจ้าหนูการ์นาโชตัวน้อยนะครับผมถือว่ามีลูกค่อนข้างไวนะครับผมเหมือนกับอองโตนี่มักซิยาวเลยนะฮะสำหรับอเลฮานโด การ์นาโชก็มีลูกไปคนแรกนะครับผมในวัย 18 ปีเท่านั้นเองนะครับผม ก็มีแหล่งข่าวนะฮะใกล้ชิดของการ์นาโชนะครับผมก็ออกมาเปิดเผยว่า เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีของทั้งสองครอบครัวนะครับผมเพราะว่าความรักของทั้งสองคนเนี่ยคือได้รับการสนับสนุนนะฮะจากทั้งครอบครัวของการ์นาโชเองแล้วก็ครอบครัวของเอวานะครับผมซึ่งเป็นฝ่ายผู้หญิงนะครับผมนับว่าเป็นปีทองเนี่ยของเจ้าหนูการ์นาโชก็ได้นะครับผมสำหรับปีนี้ผมก็ขอแสดงความดีใจนะครับผมกับการ์นาโชด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะกลับมาลงสนามได้เร็วๆนี้นะฮะและขอให้ฟอร์มเปรี้ยงปร้างนะครับผมยิ่งกว่าเดิมนะครับผมชีวิตนอกสนามดีเนี่ยผลงานในสนามก็อาจจะดีตามไปด้วยก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ